ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรกันหมายถึงว่าเราก็ไม่เคยแบบมีปัญหาอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเจอกันเราก็ยังพูดคุยกันได้ปกติ
ไปเรื่องข่าวกันดีกว่า
ใช่ค่ะ มาเรื่องข่าวต่อไปนะคะ คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ค่ะเขาบอกว่าคุณมิวนะคะ ยิ้มจบดราม่าสวยเลยนะคะ ร่วมงานกับคุณเบลล่ายันไม่เคยมีปัญหากันนะ แจงนะคะ แต้วแมทก็ไม่ได้ร่วมงานบอลช่องสาม เดี๋ยวมาฟังกันว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ ไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ ก็สนุกสนานเหมือนแบบไม่ได้มา งานบอลประมาณแบบสามปีได้แล้วค่ะ ก็คิดถึงนะเหมือนแบบพอแบบได้ไปอยู่บรรยากาศแบบนั้นอีกครั้งมันก็สนุก เราได้เจอแบบเพื่อนๆนักแสดงได้เจอแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเหมือนแบบมันห่างหายบรรยากาศแบบนี้ไปนานมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช่ก็ไม่ไม่ครบค่ะ ก็พี่แต้วก็ไม่ได้ไป พี่แมทก็อยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยพี่แต้วเหมือนกับเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรอย่างงี้นิดนึงมั้งเขาอาจจะแบบยังแบบเต้นได้ไม่เต็มที่เลย <laughs> ก็เลยแบบไม่เต้นดีกว่าเลยอย่างงี้เปล่าไม่รู้ค่ะต้องลองถามพี่แต้วดูใช่พี่แต้วแจ้งไว้ก่อนตั้งแต่แรกเลยค่ะ ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรกันหมายถึงว่าเราก็ไม่เคยแบบมีปัญหาอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเจอกันเราก็ยังพูดคุยกันได้ปกติ น่าจะน่าจะวันแรกเลยมั้งคะที่แบบพาลูกมาออกงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นแบบภาพยนตร์ที่เราถ่ายตอนที่เรามีเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามารินนะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นเป็นเป็นคนที่แบบทำให้เราเล่นบทบาทแบบนี้ได้ คือถ้าผมไม่มีมารินผมไม่สามารถเล่นบทแบบนี้ได้เลยค่ะ จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องลูกอ่ะเป็นเรื่องที่sensitive มากๆเลยนะคะสำหรับมิวแบบให้อันดับหนึ่งเลยอ่ะจนแบบตอนแรกที่มิวที่ที่ทาง จี ดี เอช ติดต่อให้เล่นเรื่องเนี้ยค่ะมิวคิดมิวคิดเยอะมากๆเลยค่ะว่ามิวจะเล่นดีไหมเพราะว่ามัน sensitive กับมิวมากเรื่องลูกอ่ะแล้วแล้วมิวก็ไม่อยากแบบเรารู้สึกว่ามันมันจี้จุดเกินไปกับการที่แบบต้องเอาเรื่องลูกแล้วแบบมาเล่นในภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดเยอะมากๆเลยว่า จะเล่นหรือไม่เล่นดีทั้งๆที่ปกติแล้วภาพยนตร์ของ จี ดี เอช ติดต่อมามิวแทบจะไม่ต้องอ่านบทไม่ต้องอะไรเลยอะแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่แบบคิดเยอะ ใช่ ก็ต้องขอบคุณมาริน <laughs> พอมิวมีลูกค่ะ มันทำให้มิวเข้าใจความรู้สึกของการเป็นแม่มากขึ้นแต่ใช่ป่ะคะว่าตอนมิวเล่น มิวไม่นึกถึงมารินเลยแบบมิวไม่นึกถึงภาพมารินแบบไม่ไม่อยากแบบเอาเขามาเกี่ยวโยงกับ กับกับบทอันนี้ค่ะ ใช่เราก็แต่แค่ตัวมิวเองอะที่มิวแบบรู้ว่าการเป็นแม่คนนะมันเป็นยังไง
โอ้โห นี่ล่าสุดเลยนะ งานบ้านเช่าบูชายัญ
ใช่
ในงานนี้เลยนะครับ โอ้โหน่าสนใจมากภาพยนตร์เรื่องนี้
เออ